หมายถึงว่าก็ทักทายปกติแต่ว่าไม่ไม่ได้คุยอะไรกันเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้นค่ะไม่ได้คิดอะไรค่ะเพียงแต่ว่าก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ที่ได้ได้เจอได,ได้ได้แบบร่วมเฟรมกันอะไรอย่างนี้นค่ะไม่ไม่มีเหตุผลอะไรที่แอมจะไม่โอเคค่ะแอมไม่เคยมีปัญหาใดๆอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่ายิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นงานของที่บ้านคุณปู่สงการเนี้ยค่ะก็ก็ถ้ามีโอกาสถี่ไม่ได้ติดงานก็ไปร่วมเสมอค่ะ เมื่อกี้พอพอมีรางวัลนักแสดงดาวรุ่งหันไปบอกกรับว่าอ,อ,อยากได้อ่ะแล้วแสดงดาวรุ่งกรับหันมาตอบเรียกว,ว่าแต,แต่ผมเข้าจริงอันนี้ครับ <Yeah. S 1> พี่คงอดแหละมันไม่ได้แล้ว ดีค่ะดีใจมากๆเลยค่ะดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะต้องขอขอบคุณเดลินีออบ a r d นะคะสำหรับรางวัลน,นี้นะคะขอบคุณจริงๆเราเนี่ยยาวหน่อยได้ไหมย <c oughs> อยากขอบคุณทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เลยค่ะขอบคุณโอกาสก่อนอื่นเลยไม่มีโอกาสดีๆแบบนี้ก็แอบก็ไม่ว่าเราจะอยากจะทุ่มเทกับงาน มากแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่ได้รับโอกาสดีๆเราก็ก็จะไม่ได้ทํามันเพราะฉะนั้นขอขอบคุณโอกาสดีๆแบบนี้นะคะโอกาสทางการแสดงดีๆที่พี่บอยทุกคนเกียรตินะคะพี่ป้อนนิพนธ์ผิวเนนะคะมีให้แอบเสม,มอมารวมถึงพี่ตะด้วยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ช่องวันนะคะแล้วก็ขอบคุณบทค่ะสำหรับเรื่องนี้แอฟรู้สึกว่าหัวใจของสงคราม ans, สมรสคือบทเลยนะคะบทและการกำกับนี่ บทโดยจริงๆแล้วเนี่ยบทประพันธ์มาจากอาจารย์ไผ่นะคะจากคดาาีรักร้างค่ะนะคะก่อนที่จะมาเป็นบทโทรทัศน์นะคะของพิเกตฝีมือการเขียนของพิเกตพิมดานะคะแล้วก็ทีมคือทุกคนเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้ยคือความโชคดีมากๆเลยได้ร่วมงานกับสุดยอดในทุกๆด้านรวมถึงสุดยอดการกำกับของพี่สันนะคะพี่สันสีแก้วหลอก็เป็น พ่วงกับที่แอบรักแล้วก็เคารพมากๆแล้วก็รู้สึกว่าถ้าไม่ได้พี่สันเนี่ยก็แอบคงไม่สามารถเป็นบัวบงกฎที่ที่ลงตัวสมบูรณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างน้อยก็คือลงตัวค่ะเพราะว่ามากไปพี่สันก็จะแบบตบๆตตหน่อยแล้วถ้าน้อยไปพี่สันก็จะบอกขอเพิ่มหน่อยอะไรอย่างงี้ค่ะมันก็เลยออกมาลงตัวค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะักแสดงร่วมทุกๆท่านเลยค่ะไม่แบบว่าจะเป็นตรีนะคะตรีพลรัชทที่ดีใจมากๆที่ในที่สุดได้มีโอกาสร่วมงานกับตรีนะคะรวมถึงพี่ชาคลิตด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนที่เวลาพี่คิดเล่นอะไรแอปก,แอปก็แอปก็อยู่ทั้งในสะนะเพื่อนร่วมแสดงด้วยแล้วก็เหมือนเป็นคนดูด้วยว่ารู้สึกรู้สึก Amazing ทุกครั้งเวลาที่ได้ร่วมฉากกับพี่คิดนะคะแล้วก็น้องไมายนะคะเปย้ยแอนนะคะ แล้วก็น้องมะลิแล้วก็อีกหนึ่งคนสําคัญของแอบก็คือลูกชายแอบนะคะน้องเจ้าคุณค่ะถ้าไม่ได้น้องเจ้าคุณก็เช่นเดียวกันแอบคงไม่สามารถดึงดึงอารมณ์ความเป็นแม่ออกมาได้ขนาดนี้นะคะน้องเจ้าคุณทําให้แอบรู้สึกว่าโอ๊ยการที่สิ่งที่แอบเคยกังวลว่าแอบจะเป็นแม่ของลูกชายได้ไหมเนี่ยเพราะว่าไม่ค่อยเขายังไม่เคยมีประสบการณ์ว่าเออการที่จะเข้าถึงลูกชายเป็นยังไงแต่ น้องเจ้าคุณทำแอฟเข้าใจแล้วแล้วก็หลงรักค่ะ,คะใช่ค่ะมันก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีที่มาที่ไปกว่าที่แอฟจะรับละครเรื่องนี้เนี่ยมันก็ก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องทั่วๆไปที่แอฟจะรับเพราะอย่างที่แอปเคยบอกเพิ่มมีความตั้งใจว่าจะไม่ได้จะไม่อยากเล่นละครแบบ หัวเมียตกตียงชิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเจอสองครามสมรสมันเป็นมากกว่านั้นจริงๆเรารู้สึกได้เลยเมื่ออ่านบทแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าอ่านแล้วเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็สะท้อนให้เห็นปัญหาต่างๆในตอนนี้ที่ทุกคนเจอกันอยู่ไม่ว่าจะแง่มุมไหนไม่ว่าเราจะเป็นจะเป็นแม่จะเป็นภรรยาจะเป็นหรือในฐานะที่เราเป็นลูก ยิ่งโดยเฉพาะเจนแอฟตอนนี้เหมือนกับอยู่ตรงกลางเราต้องทําหน้าที่ทั้งความเป็นแม่และความเป็นลูกในขณะเดียวกันมันเราเดียวยังเจอปัญหาต่างๆในชีวิตมากมายเรื่องมีสะท้อนทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาปัญหาชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวสังคมการที่เราเราตัดคนในสังคมตัดสินกันยังไงอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ไปทุกอย่างเลยเรื่องของจริยธรรมเรื่องของความเท่าเทียม มันทุกๆด้านเลยอะค่ะรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรที่ทําให้เราแบบสามารถถกเถียงประเด็นต่างๆได้ในทุกๆวีคเลยมันมันมากกว่าความสนุกค่ะเป็นแดงผักดันให้แอมเหรอคะถ้าให้พูดจริงๆนะคะต่อให้ไม่ได้รางวัลก็ผักดันตัวเองอยู่แล้วนะคะคือ อยู่มาจนตอนนี้จริงๆอะ่ะเหมือนคนที่ว่ายิ่งอยู่ยิ่งง่ายหรือเปล่าจริงๆอีกอีกด้านหนึ่งคือยิ่งอยู่ก็ยิ่งยากเหมือนกันนะคะมันทุกอย่างหลายๆอย่างเลยดีกว่าที่มันแบบที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องพัฒนาตามตามให้ทันแล้วก็ยิ่งเราเออยู่นานขึ้นการที่เราจะรับงานอะไรอยค่ะมันก็ต้องพิจารณามากขึ้น ต่ในขณนะดเดียวกันรางวัลน,นี้เป็นกําลังใจให้แอฟค่ะเมื่อเราตั้งใจทุ่มเทในการทํางานแล้วมีคนเห็นคุณค่าโดยเฉพาะเห็นคุณค่ากับบทบาทที่เราเล่นแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทนี้ให้อะไรกับคนดูอย่างน้อยให้สะท้อนให้เห็นจะดําจะขาวอย่างน้อยให้เขาได้เห็นแง่มุมต่างๆเวลาที่สะท้อนผ่านตัวละครแล้วมันสร้างประโยชน์ตรงนี้แอฟก็มีความสุขค่ะ บทาใหม่คะเรื่องต่อไปว่าแบบเจะเป็นยังไงนะคนวอมีใจบหมว่าแบบอยากเล่นเป็นอะไรแแอปยากเอาจริงๆเมื่อกี้นี้ยังแบบคุยกับพี่เกดผู้เขียนบทอยู่เลยนะคะว่าแอบยากค่ะว่าแบบงานต่อไปนีเราจะจะรับยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่าเอยเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่ลงตัวแล้วเรามีความสุขกับมันจริงๆที่ไม่ใช่แค่เราจะได้ทําการแสดงดีๆแต่ว่า มันให้อะไรกับคนดูจริงๆอย่างที่แอปบอกคือแอปเคยเป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้วว่าเอ้ยเมื่อเรามีปัญหาต่างๆแล้วเราแล้วมีคนเข้าใจเราอะไรอย่างนี้ค่ะมัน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 มีคุณค่าอยากทําอะไรที่มากกว่าความสนุกอะเอาอย่างงี้ดีกว่าใช่ค่ะอยากทําอะไรเนี่ยแหละไม่สร้างประโยชน์ก็ สร้างมิติใหม่ <_ d ream> แปลกๆไปเลย <_ d ream> แนวแนวเซอร์ไพรส์ค่ะไปตลอดค่ะตลอดเพราะถึงไม่ได้มีเทศกาลหมายถึงไม่ได้มีงานก็ก็เจอกันบ้างอยู่แล้วค่ะ ปกติค่ะเวลาอยู่กันเยอะๆก็สนุกสนานปกติค่ะแล้วก็โดยเฉพาะก็มีแบบรุ่นเล็กที่แบบว่าจะสร้างเสียงหัวร้ออะไรอย่างนี้ค่ะก็ก็ทุกคนก็สนุกสนานค่ะ <c oughs> มีอะไรพิเศษเหรอก็สำหรับเขาก็มีความรักและความเคารพนี่แหละค่ะแล้วก็ อาจจะเป็นช่วงนี้เขาเดินสายแข่งอยู่แข่งนู่นนี่นั่นเลนย้ะก็ก็อยากให้คุณปู่ภาคภูมิใจอ,อ,อ,อันนี้ก็ไม่แน่ใจ,อ,จอ, <c oughs> อ๋อชมค่ะแล้วก็ให้กําลังใจค่ะคุณปู่ท่านก็ก็ให้กําลังใจปีใหม่เสมอค่ะแล้วก็ให้ความให้ความยังไงให้ความเชื่อมั่นในตัวปีใหม่ ตลอดมาค่ะเขาก็มีทุกหมดค่ะทั้งอ้อนทั้งตลกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกันค่ะเพราะว่าบางทีถึงแม้จะไม่ได้เจอก็ก็มีโทรคุยหรือกับแอปเองบางทีแอปไม่ได้แบบติดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดวันไหนไม่ได้เข้าไปเด๋ยวปีใหม่เข้าไปก็ก็โทรคุยหรือก็ไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ติดต่อกันเป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะอ๋อ,อ,อค่ะ,คะตายแล้วนี่ไม่ได้เตรียมมาแต่เรื่องการแสดงเลยนะน่อ,อ,อค่ะเออจริงๆตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะก็คิด ก็ก็ก็ไหลๆไปตาธรรมชาติค่ะไม่ไม่ได้คิดอะไรค่ะเพียงแต่ว่าก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ที่ได้ได้เจอได้ได้แบบร่วมเฟรมกันอะไรอย่างนี้ค่ะไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะไม่หมายถึงว่าก็ทักทายปกติแต่ว่าไม่ไม่ได้คุยอะไรกันเป็นพิเศษอะไรอย่างี้ค่ะโอเคสิค่ะ ไม,ไม่ไม่มีเหตุผลอะไรที่แอมจะไม่โอเคค่ะ เคยมีปัญหาใดๆอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่ายิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นงานของที่บ้านคุณปู่สงการเนี้ยค่ะก็ก็ถ้ามีโอกาสท้าไม่ได้ติดงานก็ไปร่วมเสมอค่ะ เป็นห่วงค่ะยิ่งตอนนี้ที่เห็นข่าวว่าพี่นัทเอ่อไม่สบายนะคะก็เป็นห่วงค่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันหรือว่าคุยกันส่วนตัวยังไม่มีโอกาสค่ะแต่ว่าก็คอยนั่นแหละ,ค,ะค่ะตามไอจีค่ะก็ก็คอมเมนต์อะไรอย่างงี้ค่ะตามไอจี เป็นหนึ่งในแฟนคลับแล้วก็หนึ่งในทุกๆคนที่ที่รักพีนัทนะคะก็อยากส่งอะไรอะไรยังไงไม่รู้เลยแต่ว่าที่แน่ๆก็แค่อยากบอกว่ารักแล้วก็เป็นห่วงค่ะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพอันน,อน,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 นี้อันนี้ที่พีนัทมีแน่ๆอันนี้ก็ก็อยากให้พีนัทสุขภาพแข็งแรงค่ะเพราะพีนัทก็ทํางานหนักแต่เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่ จะร่างกายหรือจิตใจอะไรครับเชื่อว่าพินัดผ่านไปได้พิ่นัดเป็นคนเก่งและเข้มแข็ง